เดี๋ยวฆ่าซอมบี้
ต่ามันอยู่ที่ไหน
ทะเล
ไปดิ
ยี่สิบทะเลอ่ะรู้จักเปล่าทะเลสวยงาม
ไปดิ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 
เออภารกิจเราต้องทำอีกแล้วโอ้ย quest ละ quest
ไปรีบหาในเวลา 5 นาที
มามามา
เดี๋ยวผมล่อผี
เดินอะไรเดี๋ยวนะเดินดีกว่า เราจะเดินแบบโอ้
เต่าหาง่ายไหม
ถ้าไม่ได้หาง่ายนะคุณรู้มันอยู่ในทะเลทรายเนี่ย
ผมว่าหายาก จริง
ทะเลทรายที่เป็นชายหาดอะเหมือนชายหาดอะเออประมาณนั้นอะเออแล้วนะ
ไม่อยาก
ใครคนเราจะรู้ แบบมีทรายคือกึ่งอุ้ย
ผมว่าหาหมู่บ้านยังเจอกว่าอีกว่าดิรสชาตินี้มั้ย
NPC คนหล่อมาอีกแล้ว
คือแบบถ้าเราไม่ได้วันแรกอ่ะ
เฮ้ยไปไหน
คุณเข้าใจป่ะเหมือนวันแรกอะถ้าวันแรกเราไม่เจอหมู่บ้านอ่ะก็เหมือนไม่ได้เจอทุกทั้งคลิปเลยอะแล้วแบบ แบบเจอหมู่บ้านค่ะแบบคลิปแรกมันก็จะเจอตลอดใช่ไหม
มันก็เจอนะแต่ว่าบางทีมันก็เมื่อมันก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นหรอกมั้งบางทีก็หาง่ายบางทีก็หายากมันแล้วแต่ดวงคุณไงคุณจะดวงเกลือจะดวงเกลือหรือจะดวงดีผมก็ไม่รู้อ่ะ
นี่อะไรอ่ะ ขี้ตีนไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
ใครมาทิ้งอะไร
คุณว่ายน้ำแบบโอ้ผมไม่รู้เกิดว่ามีคนว่ายน้ำนี่มาก่อนด้วย
ผมว่าแบบท่าหมา
ไม่ว่าเรียกว่า
เกลียดไบโอมนี้จริงๆเลยเอียนเอียนเอียน
ผมชอบมันนะความที่แบบ
แต่ว่ายังดีกับไบโอมไอในเสานั่นไง
มันโล่ง ผมชอบไปอมที่แบบมันมีฐานะวิสัยที่มันดีมากเลยอะ
ผมเกลียดกับไบโอมผมเลี่ยนกับไบโอมไอปวกนั่นแล้วอ่ะ พี่เห็นผมไหม
บวกในแต่พี่โลกคือบวกนั่นแหละเอาช่างมันเถอะนะ
แบบไหนเสาอะที่เราใส่
เอาว่าเราไม่ชอบทะเลทรายแล้วกันนะ เราไม่ค่อยชอบ
ที่มันเป็นสีส้มอ่ะ
บาง ก็นะคนเรามีประวัติเป็นคนว่าที่คุณไม่ชอบไปอมนี่เหรอ
ไม่ชอบ
เจ้าคนไม่ชอบไปอมสุกุระเลยเหรอ
ก็มันเจอทุกวันน่ะ
ผมไปอมผมมี
น่าเบื่อผมอยากอยู่ไบโอมธรรมดา
ธรรมดาเหรอกับคลาสสิกกันเนาะ
เออมันไม่เจอเลยนะ
ว่าคุณดวงตัวเองไง
กูใครอยากเป็นคนสร้างเน็ต
ผมไม่รู้
คุณไง
จะรู้คือไมคลาสต่างหากที่มันว้าวผมมาที่นี่อ่ะ
คุณ
ผมมาที่ถึงแล้ว
ก็คุณไง bro
ไม่รู้เรามันจะเกิดหรือเปล่า
ไม่รู้ แต่ผมแยกกันคนละทางคนละทีคนละที่ทิ้งทาง
ปกติเต่ามันเกิดตรงไหนมั่งเอานะ
เสามันเกิด
เมื่อกี้ผมว่าเห็นมันเกิดมั่งไม่เกิดมั่งอ่ะ
ตัวเตรียมตัวเตรียมอยู่แถว
มันแล้วแต่แก
ดำ
เต่าที่เราเห็นกันน่ะ มันเกิดอยู่นะ
เต่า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 
แต่ว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะเกิดหรือเปล่าดิ
ทำเลยวะ เด็ด
เฮ้ย ไม่เจอเต่าจะเจอของดีเอ้ยเจอเต่า เจอของดีของดีของดี ของโคตรดี
โอ้ อะไรเนี่ย
เจอซากเรือพ้นซากเรือซากเรือ
จริงเหรอช้างชีวิตไม่เคย
โอกาสที่มันมีก็คือมีพิษมีแพทนะเขานะ
ไหนซากเรือผมไม่เห็นอ่ะ
เต่าลงน้ำไปแล้วอ่ะโอ้ย
ฆ่ามาเลยฆ่าในน้ำเลย
เอาไว้เอาเลยเอาเลย
คุณสามารถตักเต่า
ปลาเกิดตัวนั้นตาเลยอ่ะ
คุณสามารถตักเต่าได้ไหม
no is no no
แต่ความจริงไม่น่า
มันคือไม่มีทางแล้วอ่ะมันแล้วแต่ไม่มีแต่ไม่มีอะไรมันไม่มีขาด
มาดิ
โอ้ย จะตาย
มาดิ มาดิมาดิ
แอะ
โอ้ยเต่างูคุณมีอาหารปะเสียงอะไรวะ
มีอยู่นะจะไปเอาให้
เฮ้ยเต่าไปไหนแล้ว
เดินตกปลากันดีไหม
เต่ามาอีเต่าปากหมา
จะวาร์ปกันดีกว่านะเราวาร์ปกันดีกว่าเรา
เต่าเต่าเต่าความจริงเต่าว่าข้า
คุณขึ้นน้ำขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
โอเคขึ้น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 
ผมจัดการให้ ต่อไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นนั่นคุณอยู่นะค่ะ มาแล้ว ผมหิว
โอ๊ยจะตายไม่ตาย
ยังดีนะที่เต่ามันวนอ่ะมันวิ่งวนอ่ะ
มันเชี่ยวชาญด้านน้ำอ่ะ
หรือว่าเราต้องใช้อันนี้ปะ
มันเอาเปรียบเราอ่ะ
อันนี้ปะอันนี้อ่ะในการข้ามนะอุ๊ยจิตตาย
เฮ้ยมันมีลูกน้องอ่ะ
คุณหนีลูกน้องเถอะ
เอาเปรียบอ่ะ
เดี๋ยวผมกำลังเล็งเต่าอยู่
มันเล่นแบบที่เผลอ
ไปไหนแล้ว
ตายไปแล้วอ่ะมันจะตายไปแล้วอ่ะ
มันเหรอ
เออมันจะตายแล้วมันมีโอกาส drop ไม่ drop บ้างอ่ะ
หรือไม่ drop อะไรเลยอ่ะ drop แต่สาลายอ่ะ หรือว่ามันเอาสาหร่ายไปครับ
คุณคิดจริงๆมันสลายเหรอผมไม่รู้ว่าไงมันสลายเปล่าที่เห็นครั้งแรกคือมันคือกระดองเต่าอ่ะ มันเหมือนกระดองเต่าอ่ะ เนี่ยผมเจอซากเรือเนี่ยผมเจอ
เดี๋ยว
อยู่ล้านพันปีผมยังไม่รู้เลยวันนี้เจอเรือซากเรือด้วย
ไหนอะคุณ ไหนอะอุ้ยตายแล้วนี่
คือผมอยากเจอมานานแล้วนะซากไอ้
โอ้ยคุณไปที่ซากเรือก่อนเลยเดี๋ยวผมมาไป
พวกซากเรือผม
คุณดูกล่องก่อนน่าจะมีของดีมากเลยถ้าเจอขนมปัง
ของนี้ แน่นอน
อะไรพวกนี้ ผมซัดหน้าเลยนะ
เฮ้ยจะตายไม่ตายเนี่ย
ผมจะเอาเรือเนี่ยไปไกลๆเลยนะ ประตูก่อนนะคุณเนี่ยประตูอันนี้มันไอ้นู้นไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเจอของดีเหมือนกัน ดีอยู่บางอัน
ไม่ก่อนนะ
ตาย
คุณรับผมอะ จ้าเลย
มาแล้วอยู่แข็งใจไว้ผมจะไป
ผมจะตายไปแล้วว่ะ
เลยคุณไปเลย
ผมขึ้นบนเรือ
เอาเราจะขี้โกงมันแต่ว่าเราก็
คุณขุดประตูก่อนนะ
เอาว่าถือว่า
ผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
แลกเปลี่ยนแล้วกันนะ
ของคุณลองขุดดูดิ อุ้ยนี่ก็ลงรูดิ
พูดเลย
ลองขุดดูลองขุดดู
ไม่เจอ
อุ้ยเจ็บ แมววัด
ห้องกัปตันเรือมันแบบ
ผมตายแล้วผมตายแล้วคุณ
แตกแล้วเอ้ยตาย
โอ้
ไม่เจอจริงๆอ่ะ
เอาล่ะเรามาจบคลิปกันเถอะ
เจอแต่เนี่ย น
EP หน้า EP หน้า
ี่ สมุดไอเนี่ย
อุ้ยมันคือสมุดสมบัติ
สมบัติ อ่ะ
EP หน้านะ
เอาทีนี้นะทีพี่หน้านะ
เยอะเรามา
เอาแล้วนะขอจบคลิปไปในเลยอย่างไรก็เชิญตามมาเอาไว้คลิปหน้านะเขาก็คมกับคุณชายแล้วแต่ว่าเราก็ขอจบคลิปก่อนนะครับไปก่อนนะบ๊ายบา
กรู อุ้ยถอยหน่อยกี่วางของ
ย ดูดี ผมมันโจรสลัดอยู่แล้ว
อุ้ยเลย ดูดิ
ใช่ไหม
เท่
แต่ว่าโหยเพิ่งสังเกตนะมือเรามันเป็นอย่างนี้เลยเหรอตอนถือโอ้
ใช่ใช่ใช่
เมื่อก่อนมันเป็นขนาดนี้แล้วนะเมื่อก่อนมันแบบเป็นหนังสือใหญ่ไปเลย
ไอ้โง่ มันเป็นอยู่แล้ว
ไม่มันได้เป็นเว้ยตีเลยดูดิเท่มากเลยไปละบ๊ายบา
ไอ้โง่ ดูดิ
ย
เลิศกว่าเด็ก เหมือนจริงว่ะ
มันก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกๆเลย
เหมือนบ้านร้างจริงๆ
ไปอ่อน